สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Organic Farm by นงลักษ์นะคะ วันนี้พี่แตนจะพาเพื่อนๆมาชม Black Magic ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น Black Magic นะคะ Black Magic ใบเขาจะ ดำ ตอนที่ช่วงออกมาของเขาก็จะยังไม่ดำนะคะ จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ พอสัก พักสักระยะหนึ่งเขาก็จะเป็นสีดำค่ะ เขาจะกลายเป็นสีดำ Black Magic เอ่อ อันนี้กำลังกลายเป็นสีดำนะคะ ใบนี้กำลัง เป็นใบอ่อนเป็นสีเขียวอยู่ ตอนนี้ Black Magic ของพี่แตนเนี่ยก็มีไหลค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้พี่แตนก็จะถือโอกาสตัดไหลไปชำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดไหลกันเลยนะคะ พี่แตนก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ก็แหวก แหวกกระถางค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้จะมีไหลประมาณ หนึ่ง สอง สามไหล พี่แตนจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ สามไหล หาที่นั่ง อันนี้จะเป็นไหลนะ ไหลนะคะ เราก็จะเริ่มตัดเลย ตัดมาตรงนี้เลยค่ะ จุด ตรงนี้เขาจะเรียกปลายไหลค่ะเพื่อนๆ ปลายไหล ก็จะมี ไหลตัวนี้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ ปลายไหลเขาก็จะ เป็นใบใหญ่ มีอีกไหลหนึ่งค่ะ นี่ก็จะตัดเลย อืม ทั้งหมดได้สามไหล สามไหลเตยาว ได้มาสามไหลนะคะ ทีนี้ พี่แตนจะ มาแยกเป็นข้อข้อนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะได้จะได้ ต้นหนึ่งนะคะ เราก็ตัดไปเลย เราจะต้องตัดระหว่างระหว่างข้อนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยหน่อเขาจะออกมา เวลาเราชำเนี่ยหน่อเขาจะออกตรงนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องตัดตรงนี้ค่ะ วางจะตัดง่ายกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหลที่ยาว เมื่อสักครู่นี้จะตัดได้สี่ข้อก็คือได้สี่ต้นนะคะเพื่อนๆ เริ่มจาก อีกไหลหนึ่ง ก็จะตัดเลยนะคะ หนึ่ง ตัดระหว่าง ระหว่างข้อปล่อยตรงนี้ไว้ให้เขาออกหน่อนะคะเพื่อนๆ สอง นี่ก็ตัด สาม นี่ก็จะได้สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหลนี้ได้ห้าต้นนะคะ ไหลนี้ล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหลนี้ได้สี่ต้น รวมแล้วหนึ่งกระถางเราสามารถ ขยายได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หนึ่งกระถางเราสามารถขยายเป็นต้นได้ สิบสาม ต้นนะคะ เดี๋ยวพี่แตนจะเอาไปชำเลยค่ะ ไปชำกับขุยมะพร้าวนะคะ ก็จะนี่เลยค่ะ เตรียมไว้แล้ว เอาวางอย่างนี้แล้วค่ะ วางง่ายๆไปเลยค่ะ วางแล้วเราก็เอา เอาขุยมะพร้าวกลบ วางไปเลยค่ะ วางเอาขุยมะพร้าวกลบ แล้วเราก็จะหล่อน้ำ เราก็จะเอาน้ำมารดเลยค่ะ ชำง่ายๆนะคะ Black Magic หรือว่าบอนเนี่ยที่มีไหลเนี่ยเราก็จะเอามาชำง่ายๆ ง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ เขาก็จะเขาจะไม่ตายเขาจะเป็นหน่อออกมาให้เราเลยค่ะ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะ อันนี้พี่แตนก็จะจะชำแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยค่ะ ประมาณสักสักสัปดาห์เขาก็จะเขาก็จะจะ ออกหน่อมาให้เรา แบบนี้นะคะ ตามข้อ Black Magic ตอนนี้ก็กำลังราคากำลัง ขึ้นนะคะ ใครที่เพื่อนๆที่มี Black Magic ตอนนี้ก็เอาออกมาขายได้เลยค่ะ ต้นอ่อนต้นหนึ่งประมาณคืบหนึ่งก็สองร้อยอัพแล้วค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ การชำไหลบอนง่ายนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้พี่แตนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ